สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Doro cardgame
เย่
เย้ วันนี้มากับ นี่ fighter
การฝึกไดฮะ
fighter ที่จริงใจ
ไดจนการ์ดบาดมือบาดแขนก็ยังไม่หยุดฝึก
จริงอันนี้เรื่องจริงทุกคนล้อเล่น
โอ้โหจริงก็แย่แล้ว
ดู ฮินาตะจนเจ็บมือ บล็อกลูก
เออตบเอาตบเอาตัวเองนี่แบบเจ็บปวดตามเขาเฉย นั่งดูอยู่เฉยๆแท้
โอเคค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่
อืม
deck ลูเคีย
เออลูกรักคนใหม่ของน้องพลอย
ใช่จริงๆก็คือลูกรักคนแรกของภาควี
เออ
แล้วก็คิดว่าภาคดีจะไม่เล่น สุดท้ายก็ตกหลุมรักอีกที
อืมพอสลีป
จะแดนนี่ค่ะ สิ่งที่ทำให้กลับมาเล่นลูเคียก็คือสลีปน่ารักอะน่ารักกันดิ
เออสีน่ารักจัด อ่ะไหนลูเคียมันเล่นสนุกยังไง ไม่เข้าใจครับพี่ อธิบายหน่อย
deck ลูเคียนะคะ ก็จะเป็นการแบบว่าโดดออกจาก soul เก็บเข้า soul อ่ะเอาตัวจาก soul มามาตี ก็ประมาณนี้ใช่ไหม ก็ประมาณนี้แหละ
ก็คอบอร์ดตีตีเสร็จปุ๊บเก็บ
อืม คอบอร์ดตีตี
เก็บจัว
ตีจั่ว เก็บ
จบเจ็ดจบ
จบ ใช่
อืม
ได้โอเวอร์ จบ
ง่ายเกิน อ่ะไปดูลายๆหน่อยดีกว่า
ไปดูกันเลย จริง Doro cardgame โอเคค่ะ เรียกผู้ช่วย ถือได้แค่ไหน
อืมไม่ต้องถือหมดก็ได้นะ
อะไร
ค่อยๆแบ่งก็ได้อ่ะแต่เขาเอาเขาให้
มา
อ่ะลาย
ไลน์ไลน์สามสองหนึ่งศูนย์ก็
ๆอ่า
ก็มีไลน์ไลน์แค่นี้
ทำอะไรได้บ้าง
มา ใบแรก เริ่มหลังจั่วหนึ่ง
อืมโหขนาดซีฟลายๆยังน่ารัก
จริง น่ารักไปหมด แล้วก็เกรดหนึ่งนะคะ skill ค่ะ เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดย unit ที่มี clan เป็นเพลมูนเพียง clan เดียว ดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ เลือกการ์ดจากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบ นำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ soul คุณและสับกองการ์ดคุณ
อืม
แล้วก็ skill ที่สองค่ะ เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณมีลูเคียในชื่อการ์ด คุณสามารถ soul charge หนึ่งได้ อ่า ผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้ว่า clan clan ดูตรงไหน ตรงนี้นะ จิ้งซูมเลย แผนกตัดต่อซูม
อืมครับพี่
<laughs> ค่ะก็ตามนี้ แล้วก็เกรดสองนะคะ skill ค่ะ เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับ โดย unit ที่มี clan เป็นเพลมูนเพียง clan เดียว soul charge หนึ่งเลือกการ์ดจากใน soul คุณหนึ่งใบ นำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ skill ที่สองค่ะ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard หรือเข้าสู่ช่องการ์ด ถ้า vanguard ของคุณมีลูเคียในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับพลังบวก ห้าพัน และ shield บวก ห้าพัน จนจบ turn
โอ้โหโคตรง่ายบวกพลัง
นี่ แล้วก็ อุ้ย van สุด สวยเท่ skill ค่ะ ช่อง van หนึ่งครั้งต่อ turn call ค่ะ counter blast หนึ่งนำการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul คุณ เลือกการ์ด unit จากใน soul คุณไม่เกินสามใบ ที่มีเกรดแตกต่างกัน call การ์ดเหล่านั้นลง rear guard ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit ที่ถูก call เหล่านั้นทั้งหมดได้รับพลังบวก ห้าพัน จนจบ turn อืม แสดงว่าข้อควรระวังคือคู่แข่งต้องเป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะ มันถึงจะบวก ห้าพัน
จะทุบตีเขาตั้งแต่เกียร์สอง
<laughs> แล้วก็ skill auto ช่อง vanguard ค่ะ เมื่อจบ turn คุณ call ค่ะนำ rear guard ของคุณสองใบเข้าสู่ soul คุณ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม
อ่า วนๆ
เขาอ่านตอนแรกก็ดูไม่เห็นอะไรเท่าไหร่แต่พอโดนจริงโหกันไม่อยู่
ตีแรงเหรอ
แต่เลนตีโคตรแรงเลยเออ
อ่า อยากรู้ต้องดูต่อ
สิบแปดยี่แปดสองสองสองไทย
แปด
เอ้ยรอด
อ่ารอดแล้ว เอเวอร์
โอ้โหโกงกู
มาค่ะ main deck
ปึ๊บ
Persona สามใบสวยมากดูดิ โอ้โห ไม่ว่าจะ playmat จะการ์ดคือแบบเข้ากันไปหมด และนี่ sleeve โอ้โห สุดน่ารัก
หาเขาไปดูแบบหายากนะ
อยากได้อีกอะ จริงเหรอ
เออ
โอ้ย ใครมี
ต้องรีบไปแหล่งนั่นอะที่เราไปเจอกันเราเนี่ยไม่รู้หมดยัง
จริงเหรอ ไม่บอกนะคะว่าที่ไหนเดี๋ยวมีคนไปแย่งซื้อ สรุปหมดละ
เออเอาไปพี่อ่ะมาต่อกันที่เกรดสามไปถัดมา
เกรดสามใบถัดมาก็คือออเดอร์ของลูเคียนนะคะ การ์ดใบนี้สามารถเล่นจากใน soul ได้ด้วย ถ้า vanguard ของคุณมีลูเคียนในชื่อการ์ด cost ค่ะ counter blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้
อันนี้คืออวด
เฮ้ย skill มันเขียนอยู่นี่
<laughs> โอเค
เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับ auto ช่อง rear guard เมื่อ vanguard ของคุณโจมตี cost นำ unit นี้เข้าสู่ soul เลือกการ์ดที่มี clan เป็น Pale Moon เพียง clan เดียวจากใน soul คุณที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard ของคุณจากใน soul หนึ่งใบ call การ์ดใบนั้นลง rear guard จนจบ turn หมายถึงว่าได้
อืม
auto ตรงนี้นะ จนจบ turn
เออตัวที่เพิ่งตีเสร็จปุ๊บเข้าโซโดดมาต่อได้เลย
ได้เลย
เออ
ชุบชับชุบชับ
โคตรโหด
อืม ก็เป็นตัวเพิ่ม wave
เออ
เอ้ย ออเดอร์เพิ่ม wave เล่นจากใน soul ได้ด้วยนะ แบบเรา soul charge เข้าไปเราก็เล่นจากใน soul ได้เลย ไล่ออกมาได้เลย ไม่ต้องกังวล
อันนี้จากมือนะมีไล่จากมือ
เล่นจากมือก็ได้
เออแต่ส่วนใหญ่เห็นไล่จากโซน
ใช่ ก็จะได้แบบไม่เปลืองมือไง
ก็อ่ะ
อ่า
ถัดมา
ใบถัดมาเกรดสองนะคะ ตัวเรียกว่าอะไร ตัวลายลายอ่ะ เป็นหนึ่งในตัวลายลาย แต่ว่าพลอยเอามาใส่เป็น main deck ด้วย ก็ใส่เพิ่มมาอีกสามใบ
อืมเพราะมันเป็นสเปคพลอยที่ได้บวกชิล
ใช่ พลอยเอามาเพื่อบวกชิว
<laughs> อืม
แล้วก็มันก็บวกพลังง่ายด้วยนะ ก็คือแบบลงสนามก็บวกพลัง แต่ถ้าเราเอาไปเสพมันก็บวกการ์ด
อืมโคตรคุณประโยชน์
ใช่
อ่ะถัดมา
แล้วก็ถัดมา ซินเวอร์ทอนนี่ skill ค่ะ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard cost ค่ะนำการ์ดจากบนมือคุณเข้าสู่ soul หนึ่งใบ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ skill ที่สองนะคะ ช่อง rear guard ใน turn คุณ ถ้า vanguard ของคุณมีลูเคียในชื่อการ์ด และใน turn นี้เคยมี unit ของคุณลงสนามบนช่อง rear guard จากใน soul เป็นจำนวนสองใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับพลังบวก หนึ่งหมื่น และถ้าเคยมีการลงสนามสี่ใบหรือมากกว่า ได้รับพลังบวก หนึ่งหมื่น เพิ่มเติม
อันนี้คือต้องมาจากโซสี่ใบ
ใช่ ข้อควรระวังของใบนี้ก็คือ มันจะนับแค่จากใน soul นะ
อืม
ที่แบบสองใบแล้วก็สี่ใบคือจากใน soul เท่านั้นเลย ลงจากมือไม่นับ
เพราะ skill มันต่อกัน
ใช่ แล้วก็ไปทำการ test ในเดียเดย์มาแล้วค่ะทุกคน <laughs> นี่ใช่ค่ะใส่สี่ใบเลย เพราะว่าคือตัวเนี้ยตีแรงแบบตีแรงมาก แล้วมันแบบมันไม่จำเป็นต้องแบบเมื่อลงสนามอะก็คือ call ค้างไว้ก็ได้แล้วเอาคนอื่นโดดไปโดดมาแทนนี้ก็ได้
อืม แต่เสร็จก็เอาตัวมันตีอะ
ใช่เอาตัว
แล้วก็เอาตัวมันโดดมาตีที
ใช่ แต่ว่าบางทีก็โดดตัวอื่น
อืม
แล้วก็เกรดสองใบถัดมาใส่สี่ใบเหมือนกันค่ะ ทูเก้ต้องทูแบบทูอย่างเงี้ยเลยนะ
อืม
skill ค่ะ auto เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดคุณ ถ้า vanguard ของคุณมี clan เป็นเพลมูนเพียง clan เดียว cost ค่ะใบการ์ดใบนี้ ค้นหาการ์ดเกรดสามจากกองการ์ดหรือ drop zone คุณไม่เกินหนึ่งใบ นำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ soul คุณ ถ้าทำการค้นหากองการ์ดสับกองการ์ดคุณ
ตัวนี้ดีตรงที่แบบว่าเอาเดอร์หมดก็ไม่กลัว
ใช่
<laughs> เอาหมดจาก deck จาก drop โอ้โหก็เจ๋ง
ใช่ แล้วบางทีอ่ะ คือพลอยก็เอานี่ด้วยนะ มันบอกว่าเกรดสามใช่ไหมพลอยก็เอาตัว Persona เข้า soul ไปเลยแล้วเพื่อโดดออกมา
อ๋อมาตีเหรอ
ใช่ ในตอนที่แบบมันไม่มีตัวตีอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บางทีบางที แต่ส่วนใหญ่เอาไว้หาออเดอร์นะ
อืม
วนๆ
นะ
แล้วก็
เกรดหนึ่ง
มาที่เกรดหนึ่งค่ะ ใส่สี่ใบเลย เออ คือทุกอย่างที่ผ่านมาพลอยเหมือนใส่สี่ใบสี่ใบสี่ใบแบบไม่คิดอะไรเลย
ก็เป็นเซตดีไง
skill ค่ะ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard แถวหลังจากใน soul ถ้า vanguard ของคุณมีลูเคียในชื่อการ์ด cost ค่ะ soul blast หนึ่งเลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับ Continue ช่อง vanguard rear guard แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้รับพลังบวก ห้าพัน จนจบ turn ก็คือมันต้องอยู่แถวหลังเท่านั้นนะ แล้วก็ต้องเอาออกมาจากใน soul ถึงจะมีพลังแถวหน้าบวก ห้าพัน
ตัวโคตรเก่งเลยนะ
ใช่ เนี่ย อันเนี้ยคือส่วนใหญ่พอจะเอาเนี้ยกลับเข้า soul แล้วก็โดดออกโดดเข้าโดดออกอยู่แค่เนี้ย
ปั๊มพลังอ่ะ
ใช่เพื่อปั๊มพลัง
โอ้รายการ
จริง เกรดหนึ่งใบต่อมา น้องแมว skill ค่ะ auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้ boost เลือกการ์ดจาก drop zone คุณไม่เกินหนึ่งใบ ถ้าคุณไม่มีการ์ดที่มีเกรดเหมือนกับการ์ดที่เลือกนั้นอยู่ใน soul นำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ soul คุณ นี่เอาไว้แบบเติม soul แบบขาดเกรดอะไรก็ยัดเข้าไปเราจะได้ call เกรดต่างกันสามใบได้
อ่า
เอ๊ะน้องคนนี้ก็คือสุดเก่งของไดจีเวลไหม
<laughs> เห็นหน้านี่ต้องไม่ให้อยู่ไหม
เออเอาออกเอาออกหมด
<laughs> อันอันเนี้ยเก็บของลูเคียนิดนึง
อืม
คือ deck เนี้ยมันจะเป็นบล็อกศูนย์แปดใช่ไหมของลูเคียแต่อะไรของมันอะที่เธอใส่มามันมีแค่แมว
อ่ะ อ่ะ
ศูนย์เจ็ด แล้วก็ทูเก้ที่เป็น promo
อืม
แค่นี้เลย
นอกนั้นศูนย์แปด
ศูนย์แปดหมดเลย
ศูนย์แปดหมดเลย ซื้อ complete ศูนย์แปดเล่นได้เลย ถ้าไม่ใส่สองคนนี้
ใช่
ถ้าใส่สองคนนี้ก็ไปหาเพิ่ม
ใช่ <laughs> แต่เนี้ยมันมาจากหลังหลังกล่องสุ่มแล้วก็งานแข่ง ก็ยังหาง่ายอยู่อะไม่ได้หายากขนาดนั้น
อืมสำหรับใคร
ราคาไม่ไปหวัน
ใครที่ชอบถามว่ามาจากบล็อกไหนก็คือ ซี พี ศูนย์แปด ค่ะ ส่วนสองใบนี้ไม่ได้อยู่ใน ซี พี ศูนย์แปด มีแค่นี้ ไม่ต้องใส่ก็ได้
เออ
ใส่ก็ได้ ใส่ก็ไปหาเอา
ตามนั้น <laughs> อ่ะ
<laughs>
trigger set
โอเค trigger set ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะ แต่ว่าพลอยก็คือเลือกจากหน้าตาเป็นหลัก
<laughs>
คิสี่ใบสุดน่ารัก แล้วก็คิเพิ่มอีกสี่ใบสุดน่ารัก
น่ารักเหมือนกัน
เป็นแปดละ แล้วก็ฮิวสี่ใบปกติ
อันนี้ ไม่ค่อยอยากใส่อะไร
บังคับใส่
<laughs> อาร์ตไม่โดนใจ
<laughs> แล้วก็ front สามใบ
อันนี้ก็ไม่โดนใจเหมือนกัน
ไม่โดนใจแต่ว่ามี art เดียว
ชิวหนา
<laughs> ใช่ แล้วก็ เผื่อเผื่อ บางทีพลอยก็อยากใส่ front สี่คีเจ็ดอะไรอย่างนี้เหมือนกัน คือพลอยชอบให้
อืม
shield มันหนา
อืม
แล้วก็ลูเคียก็เป็น deck ที่ front ออกมาแล้วก็ก็ตีแรงดี
อืม <laughs> อ้วกอ่ะ
แล้วก็ พี จี สี่ใบไฟใส่เป็น พี จี ไม่ทิ้งมือนะคะ
เออ
ส่วนใครอยากใส่กระจกก็ใส่ได้ ก็เอาหนึ่งใบ
ถามว่าพี่พลอยใส่ไหมพี่พลอยก็ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ชอบใช้ พี จี ไม่ทิ้งมือมากกว่า
เออ
อ่า แล้วก็ over สุดน่ารักหนึ่งใบ
อ่า
skill over ของสีน้ำเงินนะคะ ความสามารถก็คือ ใน turn คุณ vanguard ทั้งหมด ไม่ใช่ถูกแล้ว ใน turn คุณ vanguard ทั้งหมดของคุณได้รับบวกหนึ่งหมื่นบวกหนึ่งคิจนจบ fight นั้น
อ่าจนจบเกมนั่นแหละ
vanguard ทั้งหมดก็คือมีตัวเดียว
เอาอาจจะมีแบนสามตัวก็ได้ตอนหลังไม่รู้ไง
<laughs> จริงเหรอ อันนี้เรื่องจริงเลยวะเนี่ย
<laughs> อันนี้ไม่รู้ไงเออ
โอเคค่ะ แล้วก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ อ่า ขอวาง เอ้า อยากได้ sleeve สุดน่ารัก
อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินสีแรกของเธอเลยปะ
ใช่ นี่ก็เป็นสีน้ำเงินสีแรกว่าจะไม่เล่น แต่สุดท้ายก็คือหูแบบคนมันจะได้เล่นอ่ะเนี่ย sleeve มา ปึ้มเข้า deck เลย
ปกติปกตินี้ format นี้มีแต่สีชมพูใช่ไหมของเธอ
ใช่ มีแต่สีชมพู
<laughs> อันนี้เป็นเด็กแรกที่ไม่ใช่สีชมพู
อันนี้คือ ใช่แล้ว อันนี้คือ deck แรกที่ไม่ใช่สีชมพู แต่ว่าในภาค V พอเล่น Pale Moon คือลูเคียเหมือนเล่นอยู่แค่อันอันหลักๆเลยมั้งทุกคนอยากดู combo ไหมคะ อ่า ได้ยินแล้วค่ะ อยากดูใช่ไหม ไป ไปกันต่อ ปุ๊บตัด เกรดหนึ่งเกรดสองเล่นไงแล้วแต่นะคะ แต่ว่าเก็บตัวไว้เล่นเกรดสามด้วย ส่วนใหญ่คือพอยืน van ตัวเดียวนะ ไม่ค่อยโถมตั้งแต่ต้น แล้วพอเราเกรดสามปุ๊บเราก็จะมีศูนย์หนึ่งสองสามไม่ใช่ศูนย์หนึ่งสองที่อยู่มาตอนแรกนะ แล้วอีกสองใบคือมันจะสุ่มใช่ไหมสุ่มอะไรสักอย่างมา แต่ว่าตอนเกรดหนึ่งเราสามารถเลือกได้ถ้ามีออเดอร์พลอยก็อาจจะยัดออเดอร์เข้าไป หรือถ้ามีน้องคนนี้พลอยก็เอาน้องคนนี้ยัดเข้าไปตั้งแต่เริ่มเหมือนกันพลอยชอบให้น้องสองคนนี้อยู่ใน soul นะ ทีนี้ในกรณีที่สมมติเนี่ยมันเป็นตัวอย่างนี้ เกรดสามอ่ะ cost counter blast หนึ่งนำการ์ดจากบนมือหนึ่งใบเข้า soul เนี่ยพลอยก็ยัดเลย คือพลอยชอบให้คนเนี้ยอยู่ใน soul ก่อน ส่วนคนนี้จะอยู่บนมือหรือจะอยู่ใน soul ก็ได้ แต่ว่า ถ้าอยากรีดประสิทธิภาพสูงสุดควรหาคนเนี้ยอย่างน้อยอ่ะหนึ่งใบ เพราะไม่งั้นเราจะกลายเป็น van ตีสามเลนเฉยๆอ่ะทั้งที่มันแบบสามารถตีสี่เลนได้ อืมแล้วก็ตีแรงด้วย
อืม
อ่ะ เข้าเต็มไปหมดเลยทีนี้ อ่ะเนี่ย สมมติว่านี่อยู่บนมือไปแล้วกัน ทีนี้พอเข้าหนึ่งใบปุ๊บพลอยจะโดดศูนย์หนึ่งสองใช่ไหมพลอยก็จะโดดเกรดสองคนนี้ออกมาก่อน แล้วก็เกรดหนึ่งเกรดศูนย์ให้มันเป็นสามใบ ส่วนใหญ่คือพลอยจะเล่นแบบนี้ ถ้ามีน้องคนนี้ก็จะดีมาก และถ้ามีออเดอร์ก็จะไหลลื่น
อืม
แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์นะ ว่าเอาไว้ตรงไหนดี ถ้ามี
เคาน์เตอร์บาร์
เออใช่ ต้องมี counter blast ด้วยนะ ทุกคนต้องเตรียม counter blast ไว้ด้วย อันนี้ counter blast หนึ่งไปแล้วในการโดด จะเล่นใบนี้ก็ต้องมี counter blast อีก คืออย่างน้อยอ่ะใช้สอง counter blast ที่เราต้องเตรียมไว้ในการจะทำสี่ wave แต่ถ้าเราไม่มีสี่ wave อย่างน้อยก็ counter blast หนึ่งอ่ะเพื่อโดดออกมา
อืม
เนี่ย ถ้าถ้าเกิดว่าจะเล่นออเดอร์นะ ประสิทธิภาพสูงสุดก็คือบอร์ดต้องประมาณนี้ คือมันต้องเรียกศูนย์ หนึ่ง สอง หรือสาม สอง หนึ่ง อะไรก็ได้นะ เพราะมันต้องเกรดต่างกัน แล้วเนี้ยพอเราโดดมาก็นับเป็นสามใบแล้วใช่ไหมพอเล่นออเดอร์เราจะต้องเลือก unit หนึ่งตัว พลอยก็จะเลือกเนี่ย ถ้าเกิดยืนอย่างนี้พลอยก็เลือกตัวนี้ แล้วเราเอาตัวนี้ตีก่อนปึ๊บตีไปปึ้ง แล้วก็พอตัวนี้ตีเสร็จ เอา van ตีต่อ van ตีปึ้ง เทคกระโดดมาเลยฟึบ insert เอง <laughs> เอาเมื่อ vanguard ของคุณโจมตี เอาตัวที่เลือกเข้า soul แล้วพอเข้า soul ปุ๊บ ก็โดดออกมาได้ใช่ไหม เลือกจากใน soul โดดมา แล้วก็โดดปึ้ง stand ออกมาต่อ อ่า vanguard ก็ตีไป
โอ้โหแรงจัด
นี่ทีนี้คนนี้โดดออกมาจากใน soul อีก หรือถ้าเป็นคนอื่นโดดก็ตามนะ ตัวนี้มันจะนับเป็นเนี่ยไหมหนึ่งสองสามโดดมาอีกเป็นสี่นะ บวกหนึ่งหมื่นเพิ่มเติมก็จะกลายเป็นบวกสองหมื่นหลักๆก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนว่า ตัวจะขึ้นไหมก็คือแล้วแต่บุญกรรมของแต่ละคน เพราะส่วนใหญ่พอตีสามเลน
พลอยตีสามลีน
ไม่เคยสี่เลยงงมาก <laughs>
ก็เธอชาร์จเข้าออเดอร์เข้าไปไม่ทันตอนนั้น
ใช่ อ๋อ แล้วก็น้องคนนี้
เนี่ยฝึกจนมือเป็นแผล
<laughs> น้องคนนี้ก็คือเขาต้องเข้าสู่ soul ด้วยความสามารถหรือค่า cost นะ สมมุติว่าสมมุตินะ เราเอาเขามายืนตีแบบ เราไม่ได้จ่ายเป็นค่าคอร์สที่ยัดหรืออะไรอย่างเงี้ย เอาเขามายืนตีก่อนก็ได้ในตอนที่เราไม่มีตัวจริงๆอะแล้วเราพอ van ตีแบบจบอะ มันก็จะเลือกสองใบเข้า สองใบที่เลือกก็ดูดีๆด้วยนะ เพราะว่าเวลาโดดครั้งหน้าเราต้องเกรดต่างกัน อืม ก็อันนี้เข้าไป แล้วก็ bind ออก search order จาก drop หรือ deck ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะ ในการหาออเดอร์ ส่วนน้องแมว ถ้าน้องแมวขึ้นก็จะดีมากพลอยก็ จะเลือก ยืน van ส่วนใหญ่ชอบยืน van แต่ว่ายืนข้างก็ได้ แต่ว่ายืนข้างพลอยชอบให้มันแบบ เป็นอย่างเงี้ย เป็นหน้าตาน้องคนนี้ ส่วนใหญ่บอร์ดที่พลอยชอบฟูๆเลยอ่ะ คือประมาณนี้ เอาคนนี้ไว้หาแบบเกรดศูนย์เกรดอะไรก็ได้ ยัดเข้าไปเพื่อให้มันโดดสามใบได้ แล้วก็ ให้คนสองคนเนี้ยยืนประดับไว้ข้างอย่างนี้ แล้วอันเนี้ยเผื่อเสร็จ หรือว่าคนเนี้ยยืนสองใบก็ได้นะ ถ้าเราเน้นแบบ พลังบุกชั่วอึดใจไม่ใช่
คนละเด็ก
<laughs> โอเคค่ะ ก็สอนแบบรวบรัดก็มีแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปถัดไปจะเป็น deck อะไรก็รอติดตามกันนะคะ หรือใครอยาก request deck profile คลิป battle ก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลย ก็จะรับไว้พิจารณา แต่อนุมัติเมื่อไหร่ไม่รู้นะ <laughs> ไปแล้วค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใครอยากดูการเล่นแบบสดๆ ที่เชื่องช้ากว่าในคลิปก็ไปดูได้ที่ไลฟ์สดนะคะ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน ไปแล้ว